สวัสดีครับ คนอุดรพลัดถิ่นครับ วันนี้คนอุดรพลัดถิ่นพาพี่น้องเกษตรกร มาที่ รุ่งนะดาวฟาร์มครับ มาติดตามมาเยี่ยมชม น้องมาร์ตินกับการเลี้ยงแพะไร่ทุ่งครับ เดี๋ยวอีกสักครู่คนอุดรพลัดถิ่นจะพาพี่น้องเกษตรกรไป เยี่ยมชมและ ไปสอบถามน้องมาร์ตินครับ การเลี้ยงแพะแบบไร่ทุ่งยุ่งยากไหม มีแนวทางมีวิธีการยังไงบ้างครับ ตอนนี้แพะกำลัง คลอดลูกเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมครับ สำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อสอบถามหรือ มาดู วิธีการเลี้ยง ดูงานได้ที่คลองเปรมประชา อำเภอ บางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เดี๋ยวผมพาไปหาน้องมาร์ตินครับ สวัสดีครับน้องมาร์ตินสวัสดีครับ
วันนี้ครับ
มาร์ติน
ครับ
แพะที่นี่เลี้ยงแบบไหนมั่งครับ
เลี้ยงไร่ทุ่งครับ
ไร่ทุ่งอย่างเดียว
ครับ แล้วก็มีอาหารเสริมตอนเย็นครับ
มีอาหารเสริม
ครับ
คือเราจะปล่อย ไปกินหญ้าตอนไหนนะครับ
ตอน 11 โมงครับ 11 โมงเช้าครับ
ตอนนี้ก็คือปล่อยตามลานที่
ครับ
ตามคอกของเราเฉยๆ
ใช่ครับ
เลี้ยงยากไหมครับ
เลี้ยงง่ายมากครับ
นี่ตอนนี้มีกี่ตัวแล้ว
ตอนนี้อยู่128ตัวครับ
128ตัวมีขายบ้างหรือยังครับ
ครับ มีขายแบ่งขายเล็กน้อยครับ
ทีนี้แพะเยอะแยะขนาดนี้ทาง ฟาร์มของน้องมาร์ตินจะแบ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไหมครับ หรือว่าจะขายยังไง
ขายเป็น ลูกตัวผู้ครับ
อ๋อ
แบบลูกขุนครับ
ขายลูกขุนชั่งกิโล
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
เนี่ยครับ คือเลี้ยงเพื่อ ขายเนื้อ
ครับ
หรือว่าใครมาดูก็เห็นสวยๆถูกใจก็เอาไปทำเป็นพ่อพันธุ์ได้
ได้ครับ
นะครับ ตอนนี้ คลอดใหม่กี่ตัวมาร์ติน
คลอดใหม่ตอนนี้39ตัวครับ
39 ตัว
ครับ
นี่ครับ เยอะแยะมากมาย มาร์ตินพ่อนี่เป็น เลือดสูงเหรอทำไม แพะออกมา
ใช่ครับ
เนื้อตัวดีจังเลย
เลือดร้อยครับ
เลือดร้อยเลย
ครับ
นี่เหรอ
ใช่ครับ
นี่ครับ พ่อพันธุ์ที่คุมฝูงนะครับ พื้นที่ตรงนี้พื้นที่คอกของเรานี่ประมาณ ถึง3 ไร่ไหม
ไม่
2-3 ไร่ได้เนาะ
ไม่ครับ
นี่ครับ ตอนเช้าๆเราก็ปล่อยลงมาอย่างนี้
ใช่ครับ
แล้วก็11 โมงก็ปล่อยไปกินหญ้า
ครับ
ด้านนอก
ครับ
ยุ่งยากไหมมาร์ตินเวลาคนที่เขาอยากจะเลี้ยงแพะไร่ทุ่งแบบเราอย่างนี้
ไม่ยากครับ ก็ ดูเรื่องพยาธิอย่างเดียวครับ
ดูเรื่องพยาธิอย่างเดียว
ครับ
เวลาปล่อยไปเป็นยังไงบ้าง
ปล่อยไปมันก็กินปกติครับ ไม่ได้มันกินแบบ ตรงไหนมียาฆ่าหญ้าตรงอะไรแบบเนี้ยครับก็ต้อง
อ๋อเราต้องสังเกต
เลี่ยงๆครับ ครับ เพราะเขาทำนากันครับ
ช่วงนี้ทำนาเราต้องดู
ครับ
สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงไร่ทุ่งต้องคอยสังเกตว่าเขา
ครับ
ฉีดยาเขาพ่นยาหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ ที่นี่จะเป็นแม่พันธุ์ลูกผสมธรรมดาแต่ว่าเอาพ่อร้อยมาทับ
ครับ ใช่ครับ
ก็เลยได้เรื่อง กล้ามเนื้อเรื่องน้ำหนักเนาะมาร์ตินนี่ครับพ่อพันธุ์
ครับ ลูกสวยทุกตัวครับขาใหญ่นะครับ
นี่เดี๋ยวมาร์ตินพาพี่น้องเกษตรกรมาดูชุดนี้หน่อย เนี่ยครับ การันตีความ หนา อันนี้ออกนานหรือยังมาร์ติน
คู่นี้ประมาณ1 เดือนครับ
นี่ประมาณ1 เดือนเนาะ เนี่ยครับ คือ แม่เป็นลูกผสมธรรมดาแต่ว่าเอาพ่อร้อยมาทับ
ครับ ใช่ครับ
เนี่ยครับเราก็จะได้เนื้อหนังอย่างนี้มาครับกล้ามเนื้อ เริ่มแรกน้องมาร์ตินที่ฟาร์มของรุ่งนะดาวฟาร์มนี่เลี้ยงกี่ตัวครับ
แม่พันธุ์55ตัวครับ
ตอนแรก55ตัว
ครับ
เริ่มแรกเลย
ครับ
55ตัว เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับนานหรือยัง
ปีเดียวครับเพิ่ง
เลี้ยงปีเดียวตอนนี้
ครับ เพิ่งจะฮอดเพิ่งจะถึงขวบปีนะครับ
อ๋อ ครบ1 ปีพอดี
ครับ
100 กว่าตัวแล้ว
ใช่ครับ
คือ ครึ่งต่อครึ่งเลย
ครับ
นี่ครับเป็นอาชีพที่ลงทุนครั้งเดียวเนาะมาร์ตินเนาะ
ครับ
นอกนั้นเราก็คือหวังผลกำไรได้เลยเพราะว่าเราลงทุนแค่50แม่พันธุ์
ครับ
ตอนนี้เลี้ยงมา1 ปี น้องมาร์ตินมี100 กว่าตัวแล้ว นะครับ ยังมีท้องอีกไหม
มีครับตัว สีน้ำตาลก็ท้องแก่แล้วครับใกล้จะคลอดแล้ว
ท้องแก่ก็มีอีกเยอะเนาะ
ครับ นู่นนะครับ
นี่ครับ เป็นวัยรุ่นที่หันมาเลี้ยงแพะเป็นอาชีพหลักเลยใช่ไหมครับ
ครับ
คือมาร์ตินมาทำเลี้ยงแพะโดยตรงเลย
ใช่ครับ
เหนื่อยไหมมาร์ติน
ไม่ค่อยเหนื่อยครับ
เรา ก็ปล่อยเลี้ยงวันละ1รอบหรือ2รอบ
สองรอบครับ
2รอบ
เข้าคอกก็ประมาณ บ่ายโมงครับ
บ่ายโมง
แล้วก็ปล่อยไปอีกบ่าย 3ครับแล้วก็กลับ5 โมงเย็นครับ
ครับ มีอาหารเสริมมียาบำรุงมีสูตรพิเศษไหมทำไมแพะในคอกของเราฟาร์มของเราแข็งแรงแล้วก็สุขภาพดีจังเลย
มี ยาถ่ายพยาธินะครับผสมอาหารครับ
อ๋อ เน้นๆก็คือทำพยาธิ
ครับ
นะครับ
แล้วก็มีถั่วเหลืองครับ
อ๋อกากถั่วเหลืองเสริมตัว
เสริมตอนเย็นครับแล้วก็กระถินครับกระถิน
นะครับ นี่ครับคือ ไม่ยากเนาะมาร์ตินการเลี้ยงแพะ1วันใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงในการเลี้ยงแพะ
ครับ ครับ
นอกนั้นเราก็ดูแลเรื่องพยาธิเรื่องทำความสะอาดคอกทำความสะอาดโรงเรียน แพะเป็น100ตัวเลี้ยงคนเดียว
ครับ
นี่ครับ แพะ100ตัวเลี้ยงคนเดียว สบายเลย มี ชุดนี้ออกมามีแผนจะ จำหน่ายไหมครับ ชุด ลูกเล็กเด็กแดงนี่
จำหน่ายอยู่ครับ
อ๋อถ้าราคาได้กันหรือว่ามาดูสวยถูกใจก็
ครับ
มาคุยกันกับมาร์ติน
ครับ
มาร์ตินฝากเบอร์โทรไว้หน่อยเผื่อพี่น้องเกษตรกรอยากจะ สอบถามอยากจะมาดู
เป็นเบอร์พ่อนะครับ
เบอร์พ่อก็ได้ครับ นี่ครับ พาพี่น้องเกษตรกรมาดู แพะดู บรรยากาศนะครับที่รุ่งนะดาวฟาร์ม ซึ่งเป็นฟาร์มแพะที่เริ่มต้น50แม่พันธุ์ครับ ครบมา1ปีพอดีนะครับมี100กว่าตัวแล้วครับ เนี่ยครับ บรรยากาศรอบๆก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับในการจัดการฟาร์ม เดี๋ยวจะฝากเบอร์โทรไว้สำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ที่สนใจเรื่องอยากจะมาติดต่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือว่าอยากจะมา ดูเรื่องวิธีการเลี้ยงวิธีการจัดการเนาะ
ครับ
เบอร์โทรครับ
080ครับ
080ครับ
171ครับ
171ครับ
9159ครับ
9159ครับ
ครับ
ครับโทรติดต่อสอบถามได้ครับเผื่อพี่น้องเกษตรกรเผื่อใครสนใจ ดูลูกแพะสวยๆนะครับมาดูฝั่งนี้กันมาร์ติน
ครับ
อันนี้คือออกรุ่นเดียวกันเลยเนาะ
ใช่ครับ
นี่ครับ อากาศหนาวๆอย่างนี้ มีผลกระทบกับแพะบ้างไหมครับ
มีแต่ นี่ครับเรื่องเป็นไข้เป็นหวัดเนี่ยครับ
อ๋อมีเป็นควรดูแลควร เอาใจใส่เรื่องหวัดเรื่องเป็นไข้เนาะ
ครับ เพราะมันเหมือนคนนะครับอากาศเปลี่ยนนะครับ
นี่ครับ ก็ดูแลเล็กๆน้อยๆ
ครับ
นะครับ นี่ครับ ชุดนี้คือเพิ่งคลอดนะครับ ดูเนื้อตัวดูเหลี่ยมทรงครับ วันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่ แวะมาพาพี่น้องเกษตรกรมาดูความเคลื่อนไหวครับ หลังจากที่ได้ลงไปในคลิปที่ผ่านมาของรุ่งนะดาวฟาร์มนะครับ ตอนนั้นคือยังแรกๆเริ่มแรกอยู่เนาะมาร์ตินเนาะ
ครับ
ทีนี้ผ่านมาก็เลยเจอโอ้โห ขยายไวมาก100 กว่าตัวแล้ว
ครับ
แป๊บเดียวปีเดียว
ใช่ครับ
ทีนี้มาร์ตินก็กำไรอย่างเดียวเลยนะสิ
ครับ
<laughs> นี่ครับคือผลตอบแทนปีแรกก็คงจะ แพะยังไม่ได้เลี้ยงเราเนาะเราต้องเลี้ยงแพะก่อน หลังจากนั้นผลตอบแทนก็ค่อยจะกลับมาเรื่อยๆนะครับสำหรับ เกษตรกรผู้ที่เลี้ยงแพะ นะครับ มาเตียนฝากพี่น้องเกษตรกรผู้ที่อยากจะเลี้ยงแพะไร่ทุ่งหน่อยครับว่าอาชีพเลี้ยงแพะแบบไร่ทุ่งนี่ยุ่งยากไหมครับ
ไม่ยุ่งยากเลยครับ ถ้าสนใจยังไงก็ ติดต่อเพิ่มเติมได้ครับ
ครับตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เนาะ
สอบถาม ใช่ครับ
น้องมาร์ตินอาจจะ ให้ข้อมูลไม่ครบถ้วน
ครับ
ก็มาพูดคุยกัน ที่ฟาร์มเลยก็จะได้ข้อมูลแล้วก็ได้ดูแพะสวยๆ
ใช่ครับ
นะครับวันนี้ คนอุดรพลัดถิ่นต้องขอบคุณรุ่งนะดาวฟาร์มกับน้องมาร์ตินมากๆครับที่ ให้เรามาถ่ายทำแล้วก็มาแบ่งปันข้อมูลความรู้ดีๆ วิธีการเลี้ยงแพะแบบไร่ทุ่งนะครับสู่พี่น้องเกษตรกรวันนี้ขอบคุณน้องมาร์ตินขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ นี่ครับ สำหรับ ผู้ที่สนใจนะครับตอนนี้ เยอะแยะมากมาย แพะตัวเล็กตัวน้อยนะครับ เดี๋ยวคนอุดรพลัดถิ่นจะได้ทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่ไว้ ข้างล่างคลิป เพื่อพี่น้องเกษตรกรจะได้ติดต่อสอบถามนะครับ หรือว่ามาดูแพะ มาดูวิธีการเลี้ยงการจัดการฟาร์มของรุ่งนะดาวฟาร์มได้อีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้คนอุดรพลัดถิ่นต้องลาไปแล้วครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้คนอุดรพลัดถิ่นด้วยนะครับว่าคลิปต่อไปเราจะไปที่ไหนอีกฝากขอบคุณฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามครับ สวัสดีครับ